จะปฏิบัติธรรมนะสิ่งแรกที่ต้องมีนะคือศีลนะ ถ้าไม่มีศีลจิตใจ ตกเป็นทาสของกิเลส สู้กิเลสไม่ไหว จะไปภาวนาลดละกิเลสเลยนะ มันแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว งั้นตั้งใจรักษาศีลไว้อย่างน้อยศีลห้าต้องมี จะถือศีลกี่ข้อก็ตามแต่ศีลห้าละทิ้งไม่ได้ จำเป็นที่สุดเลย ถ้าจากนั้นเราก็เริ่มฝึก ตัวเอง การฝึกจิตใจนะมันมีสองขั้นตอน ขั้นฝึกให้จิตสงบ มีเรี่ยวมีแรง ฝึกให้จิตตั้งมั่น ฝึกให้จิตสงบก็คือฝึกให้จิตมันรู้จักหยุดซะบ้าง ธรรมดาจิตเราวิ่งพล่านพล่านทั้งวัน เดี๋ยววิ่งไปคิดเดี๋ยววิ่งไปดูวิ่งไปฟัง วิ่งไปดมกลิ่นวิ่งไปลิ้มรสวิ่งไปรู้สัมผัสทางร่างกายอะไร จิตมันวิ่งตลอดเวลา มันก็เหนื่อย หมดเร็วหมดแรง คล้ายๆร่างกายนะวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆก็หมดแรง ก็ต้องพัก จิตก็ต้องพักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหัด กรรมฐานที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน นี่พอพักพอสมควรมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ต้องออกไป ทำมาหากินถ้าร่างกายนะพักพอสมควรมีแรงแล้วออกไปทำมาหากิน หาผลประโยชน์ จิตใจนี้ก็เหมือนกันเราพักพอสมควรแล้ว ออกไปทำประโยชน์ออกไปเจริญปัญญา นั่นแหละหาของดี มาให้จิตใจ ปัญญาเป็นอาหารชั้นเลิศของใจนะ เวลาขั้นแรกเราต้องฝึก ให้จิตมันรู้จักหยุดซะบ้าง วิ่งพล่านพล่านตลอดเวลาจิตก็ไม่มีแรง มันเหนื่อย เวลาจิตมันเหนื่อยนะเราจะรู้สึก จิตใจฟุ้งซ่าน หรือเบื่อหน่ายหมดเรี่ยวหมดแรงท้อแท้อะไรเงี้ย นิวรณ์นะมันจะเกิดขึ้นทำงานขึ้นมาได้นะเวลาจิตไม่มีกำลัง งั้นตัวนิวรณ์มีห้าตัว กามฉันทะนิวรณ์ ความติดอกติดใจ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส พยาปาทานิวรณ์ความขัดเคือง ไม่พออกพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสที่กำลังมีกำลังเป็นอยู่ อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน รำคาญใจอุทธัจจะกุกกุจจะ ให้ใจเราฟุ้งซ่านแล้วมันหงุดหงิดนะมัน สมาธิก็ไม่มี ความลังเลสงสัย เรียกวิจิกิจฉา ทำยังไงดีทำยังไงดีนั่นคิดแต่ว่าจะทำยังไงทำยังไงใจก็ฟุ้ง ใจไม่มีเรี่ยวมีแรง อีกอันหนึ่งใจเสื่องซึม เกิดความเสื่องซึมเรียกถีนมิทธะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝ่าด่าน ของนิวรณ์ห้าตัวนี้ไป ด้วยกำลังของสมาธิ ถ้าจิตมีสมาธินะจะสามารถข่มนิวรณ์ได้ ล้างนิวรณ์ไม่ได้นะ ทำได้แค่ข่มมันไว้ ไม่ให้มันมีพิษสงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึก ให้จิตรู้จักหยุดให้จิตรู้จักพักซะบ้าง ไม่ใช่ปล่อยจิตร่อนเร่ทั้งวันทั้งคืน วิธีที่จะฝึกให้จิตรู้จักหยุดหยุดรู้จักพักนั้นก็คือการทำกรรมฐาน สักอย่างหนึ่ง อันใดอันหนึ่งก็ได้ที่เราถนัด ทำแล้วสบายใจ เราก็อยู่กับกรรมฐานอันนั้นไปเรื่อยๆอย่างสมัยหลวงพ่อหัดนะหลวงพ่อ ใช้อานาปานสติบวกกับพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนะทำอย่างนี้ ทำแล้วมีความสุขนะ จิตใจมันก็ไม่หนีไปไหน หัดทีแรกนะไม่ใช่แค่หายใจเข้าพุทออกโธนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองเนี่ยนับเลขด้วย พอจิตใจเราจดจ่อ อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน อันใดอันหนึ่ง ที่เราอยู่แล้วสบายใจอย่างหลวงพ่ออยู่กับลมหายใจพุทโธอะไรเงี้ยสบายใจ จิตมันก็ไม่หนี ไปหาความสุขที่อื่น เหมือน เทียบกับคนนะก็คือในบ้านเราเนี่ยมีความสุขนะ ลูกเราก็ดีภรรยาเราก็ดีอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากตะลอนตะลอนไปหาความสุขนอกบ้าน นี่ถ้าใจเรา มีกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่มีความสุขนะจิตใจก็ไม่ตะลอนตะลอนออกไปหาความสุข ด้วยการดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสหรือหาสัมผัสทางร่างกาย ไม่มีความสุขอ่ะมันก็ไม่ไปไหนก็อยู่กับที่ ยังอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน คนก็เหมือนกันนะ มีความสุขที่อยู่บ้านเนี่ยก็ไม่อยากไปสนที่อื่น ถึงเวลาก็กลับมาบ้านมีความสุข จิตใจเหมือนกันนะเราหาบ้านที่พอดี อยู่แล้วสบายให้จิตอยู่ เราไปเลือกเอาของเรา จะใช้กรรมฐานอะไรก็เอา สมถกรรมฐานไม่เลือกอารมณ์นะเอาแค่ว่า ไม่ทำให้กิเลสมันแรงขึ้นก็ใช้ได้แล้ว อย่างเราอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอยู่กับการเจริญเมตตา อยู่กับการคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่กับการคิดถึง คนดีนะเรียกเทวตานุสติคิดถึงคนดีๆคิดถึง ความสงบเนี่ยเรียกอุปัสมานุสติ บางที ใจเร่าร้อนกิเลสรุนแรงนะที่คิดถึงความตาย นะ เราอยากรวยมากมายอะไรนะ รวยแค่ไหนนะพอตายไปก็เอาไปไม่ได้อะไร นะค่อยๆสอนจิตใจไป พิจารณาไปไม่นานเราก็ตายนะคนอื่นก็ตายเราก็ตายอะไร จะไปโกรธเขาทำไมนะไม่นานก็ตายจากกัน จะไปหลง มากมายอะไรนักหนาไม่นานก็ตายจากกันอะไรนะค่อยๆสอนไป เนี่ยจิตก็สงบได้เหมือนกัน เราต้องไปดูตัวเองนะว่าทำยังไงแล้วจิตสงบ นี่การสงบมันก็มีหลายระดับ อย่างถ้าเราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธนะ จิตก็สงบเล็กน้อยนะ ไม่ถึงขั้นอัปปนาสมาธิ แต่ถ้าอย่างเราใช้ลมหายใจเนี่ย เรารู้ลมหายใจนะ จิตสงบ ถึงขั้นอัปปนาสมาธิระดับรูปฌาน นะ อย่างถ้าเราเจริญเมตตาเนี่ย จิตเข้าถึงความสงบระดับอัปปนาสมาธิ นะแต่อยู่กับอรูปฌานนะ ความเมตตาไม่มีรูปร่างเลยเป็นอรูปฌาน อย่างลมหายใจมีรูปร่างใช่ไหมก็เป็นรูปฌาน นะแต่อย่างพวกบริกรรมอะไรพวกนี้ทั้งหลายนะ จะได้สงบระดับอุปจารสมาธิ